สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง เช้าบ่ายนะคะทุกคนค่ะวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง วันจันทร์นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านขา แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยนะคะก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปเนาะค่ะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะแต่ว่า เอฟ ซี จะนำไปใช้ได้ทั้งวันเนาะค่ะทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เรามาดูกันค่ะทุกคน มาดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะคะว่าทุกท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะใจให้เด่นรอบเช้า เก้า และ แปด เด่นรอบบ่าย แปด และ เจ็ด รอบเช้ามา หนึ่งเก้าศูนย์ สามสอง พี่น้อง เด่นมาเก้านะคะคู่เก้าศูนย์ใจไม่ได้จับให้จับคู่รุดพี่น้องคะ รอบบ่ายใจให้แปดและเจ็ดมาสอง สามศูนย์ เจ็ดสองเด่นมาเจ็ดนะคะทุกคนคู่เจ็ดสองก็ไม่ได้จับให้วันนี้จับคู่หลุดนะคะทุกคนทั้งรอบเช้าทั้งรอบบ่ายเลยนะคะสำหรับฮั่งเส็งเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันหนึ่งกับหกหลุดหมดนะคะทุกคนรอบเช้าหนึ่งมาหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้องช่วงใดเขาช่วงใดหลุดพี่น้องกะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อบ่ตามก็ได้พี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนคนเฮากะมักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะสำหรับวันที่สามสิบนะคะวันจันทร์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ห้าและสี่นะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะห้าค่ะห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด สี่ค่ะทุกท่านสี่ห้า สี่สี่ สี่สาม สี่เจ็ด สี่สอง สี่เก้านะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสาม เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นกันค่ะสี่นะคะสี่ห้า สี่สี่ สี่สอง สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่เก้า สามนะคะสามห้า สามสี่ สามเจ็ด สามสอง สามศูนย์ สามแปดนะคะทุกท่านประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ มีคู่มักบ่เนาะพี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นนะคะห้าสี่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 สามนะคะวันนี้เลขสี่เบิ้ลนะคะทุกคนถ้าท่านชอบเบิ้ลสี่สี่ก็ตามได้ถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันเด้อค่ะ คู่ตัวเด่นค่ะห้าสามสี่ห้าสี่สี่สี่สาม สี่กับสามรอบบ่ายสี่ห้าสี่สี่สามห้าสามสี่นะคะทุกท่านค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่นะคะทุกคนวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ด สองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนมาดูกันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่นะคะทุกคนเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นห้า สอง ห้า เจ็ดนะคะ คู่ตัวเด่นไม่มานะคะทุกคน สี่ค่ะสี่ สอง สี่ เจ็ด รอบบ่ายนะคะสี่ สอง สี่ เจ็ด สามค่ะสาม สอง สาม เจ็ด ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีคู่ใดมักบ่ค่ะ พี่น้องมักกะสามารถตามได้เด้อพี่น้องพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้นะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข่ามีหลุดทุกมือเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่ายวันที่สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ